สวัสดีวันปีใหม่
ครับเนื่องในโอกาส ปีใหม่ที่จะถึงนี้ ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เราได้มีของขวัญปีใหม่ ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน โดยผ่านพี่น้องอสม ซึ่งถือว่าพี่น้องอสมเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ทางกรมได้จัด ของขวัญที่เราเรียกว่าบัตร smart card ให้กับอสม บัตรนี้จะเป็นบัตรที่ใช้แทนเงินสด สามารถเอาไปใช้ในห้างสรรพสินค้าต่างๆได้ และสามารถได้เบิกเงินสดตามตู้ ATM ต่างๆได้ ของขวัญชิ้นนี้จะทำให้พี่น้องอสมมีความสะดวกนะครับในการได้รับค่าป่วยการ และที่สำคัญคือมีความสะดวกในการนำค่าป่วยการนี้ไปใช้เกิดประโยชน์ ผมเชื่อมั่นว่า ถ้าพี่น้องอสมของเรามีความสุข พี่น้องอสมของเราได้รับการสนับสนุนของขวัญปีใหม่ชิ้นนี้ สิ่งเหล่านี้จะทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ได้รับ การสื่อสารทางด้านสุขภาพจากพี่น้องอสมได้อย่างทั่วถึงตลอดปีใหม่นี้ ผมในฐานะ ตัวแทนของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องอสมทุกท่าน ที่ได้เสียสละในการทำงาน และสนับสนุนกิจกรรม ของชุมชนตลอดช่วงปี 2561 ที่ผ่านมา และในปี 2562 ที่จะมาถึงนี้ พี่น้องอสมของเราก็ยังคงมีความมั่นคงที่จะ อุทิศ เสียสละ ในด้านสุขภาพให้กับพี่น้องคนไทยทุกคน อย่างเช่นปีที่ผ่านมาครับ